ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตหรือสวนสัตว์เขาดินนั่นเอง ตามพวกเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง และนี่คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์สิ่งแรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่คือค่างห้าสีตามไปเลยว่าเป็นยังไง
อยู่อาศัยแบบฝูงนะครับ และ ติด
และนี่คือหน้าตาของข้างห้าสีเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู
นี่เรามาเจอเสือขาวด้วยดูสิกำลังหลับปุ๋ยเลย
ตรงหน้า ตรงนี้
นี่เราเจอหมีแล้วหมีดำ หมีอะไรก็ไม่รู้ไอตัวเนี้ยเรียกว่าหมีควายนะเพื่อนๆ น้องเด็กพอจะมีสักสองร้อยไหม
เราก็ไม่ต้องเอาหมดก็ได้เราเอาที่แบบว่าคนคนคนรู้จักอะ ไปดูแม่มะลิกันดีกว่า
ยิงถ่ายรูปเปล่า
นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้ชะนี
นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้คือชะนีชะนีขุดกรงค่ะ
เฮ้ยถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายเปล่าตัวอะไร
เราจะหนีไปหลุมหลบภัยกันเพื่อนมาเร็ว
อ้อมมีอะไร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่สองนะคะ ก็คือหลุมหลบภัยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง
ตามมากันเลย เจ๊กิ๊กถ่ายเลยนะ
ไอ้ลืมถ่ายเลยสัส
โดนเพื่อนแกล้ง
เอ้าเนี่ย
ทางออกแล้ว
ใครแกล้งอ่ะ
เป็นไงลูก
นี่คือสิ่งที่สามของเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ก็คือเก้งเผือกนะคะอยู่นู่นไกลมาก ใส่กลัว
ไม่มีอะไรมากแค่ไกลมาก
ไม่มีอะไรมากน่ารักด้วย มาดูกันเยอะๆค่ะ
นี่ป่า สวัสดีครับ นี่ผมจะแนะนำเพื่อนผมนะครับวรนุชครับเพื่อนผม เห็นหรือเปล่า
สาม และนี่คือสิ่งที่สี่นะเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของสวนสัตว์เขาดินคือ
ละมั่งไทยนะครับ
สวยมากเลย
แล้วนะคะสิ่ง อยู่สองตัวสามสี่ห้าหลายตัวเลย ไม่หูเขาติดอะไรไม่รู้
สิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ห้านะคะก็คือแพนด้าแดงแต่ตอนนี้พี่เขาบอกว่าไม่สบายแล้วก็เลย มีแพนด้ามาแทนมาดูว่าอะไร นี่ไง เนี่ยแพนด้าเนี่ยเนี่ยมันใส่เสื้อสีแดงรวมกันเอานะคะ
แพนด้าแดง
เอายังเสียวเสียวอยู่นะ
อ๋อนี่นะคะนี่คือเพื่อนของวรนุชนะคะเขาก็เตะทาง ทำหน้าแท็กซี่อุ้ย หล่อมากค่ะ
สวยอ่ะ นี่คือลิงกระรอกนะครับเรามาชมลิงกระรอกกันเลยนะครับ
ลิงเร็ว
เห็น นี่ วันนี้เรายังไปพักที่นั่งกันนะครับผม
อะไรนะ
ใจหมด
เราถูกขังค่ะ
อันนี้คือบ้านของพวกเรานะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
นอนเรือค่ะ พระที่นั่งค่ะ
นี่ก็คือพระที่นั่งค่ะ
หรูมากค่ะ มีแอร์ด้วย
แอร์
สิบห้าเอ้ยดีสิบห้ามันจะ ถ้าดีสิบห้ามันจะไม่มันเล่นไม่เล่น มันเป็น
กาเต็มเลยค่ะ
ไปกามแล้ว อยากได้อยู่
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่หกนะคะ คือต้นสักทองนะคะ
ต้องไปล้างเลยต้น
ไปการเล่นน้ำตกกันเพื่อน
สวยมากเลยค่ะ น้ำตกอยู่ด้านหลัง
นี่ครับเพื่อนผมครับ เพื่อนผมเองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่สุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เจ็ดนะคะ ของสวนสัตว์เขาดินนะคะ ก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะดูบรรยากาศด้านในได้เลยค่ะ
เหมือนเหมือนพวกแอบแอบถ่ายถ่ายบ้านคนอะไรประมาณนี้
โทรศัพท์หล่นปุ๊บ
โดนหิ้วมาจุ้งเลยนะ
นี่เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ครบเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของสวนสัตว์แล้วนะคะ การที่เรามาตามหาเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในสวนสัตว์นี้นะคะ เพื่อหามุมมองที่แตกต่างของสวนสัตว์ดุสิตนะคะ แต่ว่าสวนสัตว์ดุสิตนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แค่นี้นะคะ ยังมี สัตว์มากมายที่หายากนะคะ แล้วก็หาได้ดูตามธรรมชาติยากแล้วนะคะ แล้วก็มีสถานที่อันน่าทึ่ง ของสวนสัตว์อีกด้วยนะคะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวสวนสัตว์กันเยอะๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บุกบุก